ดูดิ Hi เพื่อนสวัสดีครับดมข้าวนะจ้าวันนี้จะมากินแซลมอนซาชิมินะครับผมจะบอกเลยว่าร้านนี้เป็นร้านแรกและร้านเดียวในประเทศไทยที่ขายแซลมอนนะครับผมเป็นสไตล์ยุโรปนะครับผมสไตล์อิตาเลียน ซึ่งมาจากร้านแซลมอนคอนซีเยเร่นะครับผม signature ของเขาเพื่อนๆอย่างแรกเลยให้ดูแซลมอนคือแบบหั่นแล่แบบสวยมากคือเป๊ะอ่ะเพื่อนเพื่อนดูชิ้นแซลมอนคือแบบเป๊ะปุ๊บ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 ว้าน่ากินมากเลย แล้วก็ signature อีกอย่างที่สำคัญมากๆนะครับผมคือครีมซอสของเขาเพื่อนๆจ๋าครีมซอสตรงนี้นะครับผมนี่ครีมซอสอันนี้นะครับผมเขาบอกว่ากินกับแซลมอนแล้วฉ่ำก่อนที่จะไปกินเดี๋ยวโดมปักหมุดให้นะครับผมนี่คือร้านแซลมอนคอนซีเยเร่นะครับผมซึ่งสามารถสั่งได้ทาง LINE นะครับผมและ Facebook เลยโดมทิ้ง LINE ไว้ตรงนี้และ Facebook ไว้ให้ตรงนี้เลยนะครับหรือสั่งผ่านได้ทางแอป Delivery นะครับผมไม่ว่าจะเป็นทาง Robinhood LINE MAN และ Shopee Food นะครับและที่สำคัญทางร้านสามารถส่งแบบแช่เย็นได้ทั่วประเทศเลยนะครับผมไม่ว่าจะอยู่ไหนทางร้านส่งแบบสดๆได้ถึงหน้าบ้านเลยนะครับ มาครับเพื่อเข้ามาดูความสดของแซลมอนกันก่อนนะครับผมอยากกินนะ <laughs> นี่เพื่อนจ๋าแซลมอนสวยมากเลยแซลมอนคำโตๆเลยครับ สดมาก แซลมอนนะเพื่อนจ๋ารสชาติจะแบบหอมๆมันๆนัวๆนะครับผมและคือสดและที่สำคัญสวยนะครับผมแค่ดูด้วยตาเพื่อนแบบ แล่มาแบบเป๊ะมากเลยอะต่อไปมากินกับครีมซอสนะครับผมเป็นแบบครีมสดที่ทางร้านทำเองนะครับผม homemade นะเขาบอกว่าเป็น signature เลยนะครับ <laughs> แล้วแค่แล้วคือฉันกินแซลมอนคำหนึ่งคือแบบ 4-5 ชิ้น จิ้มอย่างเงี้ยครับผม โอ้โห อร่อยมาก ขออีก แต่มันอร่อยมากเดี๋ยวขอรีวิวรสชาติได้ไหมขอกินครับ อยากกินนะ รสชาติเพื่อนจ๋าหอมหอมเปรี้ยวๆหวานหวานนิดนิดนึง เป็นรสชาติไม่เคยกินนะครับผมบอกเลยว่ากินเข้าปากแล้วแบบ รสชาติอะไรอะแต่มันแบบ มันจะลงตัวแล้วคือรู้เลยนะครับผมว่าเป็นแบบครีมสดๆที่แบบทำเองนะเขาบอกให้เอาแครกเกอร์นะครับผมทางร้านเขาจะมีให้นะเราหยิบแซลมอนขึ้นมาจ้ะครีมซอส โปะไปอย่างนี้ โอ้โห โอ้สวยอะ แล้วก็กินแต่ว่าเขาเรียกอะไรตัวแครกเกอร์ใหญ่กว่าปากโดมนะอาจจะต้องสองคำนะ อือหือ อืม แครกเกอร์เขาอร่อย แต่เค็มๆ หอมๆหวานๆเนาะโอ้ดูดิปึ๊บ อร่อยมาก จิ้มโชยุสักหน่อยจ้ะ โชยุร้านนี้อร่อยนะโชยุร้านนี้จะแบบหอมๆนะครับผมไม่เค็มมากนะครับผมแล้วก็ อุ้ยพอจิ้มแล้วสวยอ่ะ แล้วกินกับครีมซอสนะ ไม่เคยกินอย่างนี้เลย น่ากินเนาะ กินกับหัวไชเท้าอ่ะ อร่อย ทางร้านก็มีน้ำจิ้มซีฟู้ดนะครับผมโอ้ย ปั่นพริกซะแบบดูจี๊ดจ๊าดน่ากินเลยทีเดียวนะครับมา ชึบจุ่มเข้าไปอย่างเงี้ย เป็นถ้วยใสๆอย่างงี้ก็ดีเนาะเห็นชัดดิ กลัวแบบไม่แซ่บพอ เป่าทำไม แกเมื่อกี้ฉันเป่าปะ เป่าทำไมต้องเป่าแล้วครับผมอยู่ดีเหมือนติดนิสัยกินของร้อนอะไรอย่างเงี้ย น้ำจิ้มซีฟู้ดอร่อยมาก เผ็ดๆนะ แล้วแบบหอมพริกอะไร ท้องแซลมอนนะครับผมเรามีซอสครีมซอสของทางร้านอยู่ตรงนี้ อร่อย ทางร้านเขามีเมนูอื่นด้วยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นแซลมอนสปาเกตตี้และแซลมอนดองนะครับเดี๋ยวชิมแซลมอนสปาเกตตี้หน่อยนะครับผมจิ้มกับพอนสึของทางร้านนะครับ แต่หอมๆเป็นเมนูที่กินแล้วสดชื่นนะครับผม แล้วก็มาชิมแซลมอนดองเขาหน่อยนะครับเป็นเมนูที่สั่งได้เลยนะครับผมทางร้านเนาะ แซลมอนดองอร่อย ตดน้ำแล้วหนึ่งวิธีการกินแบบ signature จริงๆเลยนะครับผม1เลยเอาแครกเกอร์ขึ้นมาครับ2เอาครีมซอสของทางร้านนะครับผมทาเข้าไป อย่างเงี้ยครับผมแล้วก็วางด้วยแซลมอนสวยๆครับอาจจะเป็นอันนี้ก็ได้ อย่างเงี้ยครับผมสวยไหมแล้วก็กัดเลยครับ หรืออะไรรู้ไหม หรือเพื่อนจะเอาแซลมอนวางก็ครีมซอสทานะครับผมแล้วแต่เลยนะครับผมมีวิธีกินที่หลากหลายนะครับผม แครกเกอร์กับครีมซอสก็อร่อย <laughs> สั่งเลยครับร้านนี้แซลมอนคอนซีเยเร่นะครับผมดมแปะนะครับผมรายละเอียดทุกอย่างไว้ใต้คลิปนี้นะแล้วก็ช่องทางการสั่งซื้อทุกอย่างเลยครับ ครับ คอนซีเยเร่น่าจะเป็นชื่อของครีมเนาะครีมสดที่ทางร้านทำเนี่ยแหละครับอ๋อนี่นะครับเอามาทากับแครกเกอร์ครับผม สวยงามมาก เอากลับ <laughs> แล้วก็ว้ายขอโทษครับ ยังอยู่ดีนะ <laughs> มันจ่าแซลมอน วางด้วยแซลมอนจ้ะ อร่อยแบบ คุณพระช่วยอร่อยมาก นี่นะครับคำสุดท้ายแล้วนะครับ โอ้ย อร่อยมากเลยขอบคุณครับ เอาแซลมอนดองห่อน้ำจิ้มซีฟู้ดนะครับผมกับข้าว <laughs> คลาสสิกนะครับผม อร่อยเวอร์ เรียบร้อยนะครับเพื่อนครับแซลมอนซาชิมินะครับผมสไตล์อิตาเลียนนะครับผมแปลกใหม่นะครับผมจากร้านแซลมอนคอนซีเยเร่นะครับผมสามารถสั่งได้เลยนะครับผมทาง LINE นะครับผมทิ้งไว้ตรงนี้และ Facebook ไว้ตรงนี้นะครับหรือจะสั่งผ่านแอป Delivery ก็ได้นะครับผมว่าจะเป็น Robinhood LINE MAN และ Shopee Food นะครับยังไงวันนี้ดมลาไปก่อนนะครับผมไว้เจอกันคลิปหน้านะครับทุกคนบ๊ายบายครับรักทุกคนนะครับ